สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับซินดานะครับและวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับและหลังนี้ผมได้ไปฟาร์ม fragment และทำผลพระตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการให้เพื่อนของผมมาแบกดันนะครับพระผมได้ตื่นแค่ skill เดียวนะครับหลังนี้นะครับเพื่อเอาพระร่างใหญ่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนทำเผ่ามนุษย์ วี สาม นะครับเงื่อนไขการทำเผ่าตื่นทุกคนต้องทำภารกิจ quest ของบาโตโลเมโอที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับและเงื่อนไขต่อไปทุกคนต้องมีเงินอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับโอเคครับพอเราพร้อมแล้วให้ทุกคนไปที่เกาะกินบิดนะครับ โอเคครับพอเรามาถึงเกาะกินบิดให้ทุกคนเดินมาตามที่ผมเดินเลยนะครับมันจะมีฝั่งด้านหลังตรงนี้นะครับหลังหลังต้นไม้ต้นนี้นะครับมันจะมี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับให้ทุกคนมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เราคุยไปเลยนะแล้วมันจะบอกว่าให้เราไปหาดอกไม้สามดอกนะครับดอกไม้ทั้งสามดอกมีสีแตกต่างกันนะครับและแต่ละดอกก็มีจุดเกิดของมันอยู่นะครับและมีอยู่หนึ่งดอกนะครับที่มันจะเกิดเฉพาะเวลากลางคืนนะครับและตอนนี้ก็คือกลางคืนอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าดอกไม้แต่ละดอกเกิดตรงไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นคลิปไปหาดอกสีน้ำเงินก่อนนะครับ โอเคครับและผมได้เจอดอกสีน้ำเงินแล้วนะครับเราเดินเหยียบได้เลยนะครับมันจะเข้าตัวเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวผมไปดอกต่อไปเลยดีกว่านะครับดอกสีแดงก็จะเกิดได้ตลอดเวลานะครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมได้เจอดอกสีแดงเรียบร้อยนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบเข้าไปเลยนะครับดอกที่สองก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดอกต่อไปเลยดีกว่านะครับดอกต่อไปดอกสีเหลืองนะครับอ่าได้จาก monster ทั่วไปนะครับที่โลกสองนะครับแนะนำให้เป็นเกาะกินบิดหรือว่าเกาะเลดโรซ่านะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าจะมีโอกาส drop ให้กว่านะครับความคิดส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นคลิปตีมอนตรงนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยเราได้แล้วนะครับตีแค่รอบเดียวนะครับถือว่าไวอยู่นะครับดอกสีเหลืองก็ประมาณนี้เลยนะครับพอเราได้ครบสามดอกแล้วเราไปส่ง quest ที่เกาะกินบิดเหมือนเดิมเลยนะครับที่เดิมเลยนะครับ โอเคครับตรงนี้เลยนะครับให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับเอาดอกไม้มาส่งและต้องเสียเงินอยู่ที่ห้าแสนนะครับแบบนี้เลยนะครับให้เรากดซื้อไปเลยนะครับทุกคนเราจะได้เผ่ามนุษย์ วี สอง มาเรียบร้อยเลยนะครับผมจะไม่ได้ว่า วี สอง ของเผ่ามนุษย์มันเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำ วี สาม ต่อกันเลยดีกว่านะครับให้เรากลับไปที่คาเฟ่นะครับโอเคครับพอเรามาถึงคาเฟ่ก็ให้เดินมาตามที่ผมเดินไปเลยนะครับทุกคนเห็นที่ทุ่งทานตะวันที่บอสไดมอนด์เกิดใช่ไหมมันจะมีห้องลับเข้าอยู่นะครับให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปนะครับ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดินจนเข้ากำแพงเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เราคุยนะครับ เพื่อจะรับภารกิจของมันนะครับ ในการตามเผ่ามนุษย์ วี สาม นะครับ ให้เรากดตกลงไปเลยนะครับ มันจะให้เราไปกำจัดบอสเจรามี่บอสไดมอนด์และบอสฟูจิโตระนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเร่งคลิปเพื่อไปกำจัดบอสทั้งสามตัวเลยดีกว่านะครับ โอเคครับบอสเจรามี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวบอสต่อไปก็คือบอสไดมอนด์นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการตีบอสไดมอนด์นะครับ เดี๋ยวบอสต่อไปก็คือบอสโพจิโตระนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปตีเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการตีบอสทั้งสามตัวนะครับ ให้เรากลับไปที่เดิมนะครับ ให้เรามาส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมที่เรามารับ quest นะครับ ก็คือเราต้องเสียเงินสองล้านด้วยนะครับ มาดูนะครับ โอเคครับให้เรากดตกลงเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้เผ่ามนุษย์ วี สาม เรียบร้อยแล้วนะและได้ skill เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปทดลองข้างนอกนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เผ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ ออร่าสีส้มๆประมาณนี้เลยนะครับ และความสามารถของเผ่ามนุษย์ผมก็รู้ไม่เยอะด้วยนะครับ เผ่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกับมอนตรงที่หน้าคาเฟ่เลยดีกว่านะครับ เห็นหลายคนบอกว่าโซจะ cooldown ไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะกดรัวๆนะครับว่ามัน cooldown ไวขึ้นจริงไหมนะครับ ผมคิดว่าเท่าเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมเร่งคลิปนะครับ ก็เลยเห็นว่าเร็วขึ้นนะครับ และเห็นว่ามันจะโซขึ้นได้ไกลขึ้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และมาดูเรื่อง damage นะครับ เห็นว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ลืมไปว่าผมไม่ได้กดที่เลข damage นะครับ โอเค ผมกดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูว่า damage เพิ่มขึ้นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวตีแบบไม่ใช่เป่าดูนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูแบบใช้เป่าดูนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรากดแล้วนะครับ มันต่อยดูนะครับ damage เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ และรู้สึกว่าจะตึกขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับเผ่ามนุษย์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มเผ่าต่อไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดได้เผ่าอะไรคลิปต่อไปผมจะทำสอนเผ่านั้นเลยดีกว่านะครับ มาครับ มาดูนะครับว่าเราจะได้เผ่าอะไรนะครับ มาครับมาดูว่าเราจะได้เผ่าอะไรนะครับ มา ต้องเสีย fragment อยู่ที่ สามพัน fragment นะครับ ผมได้ฟาร์มมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับ เผ่าที่จะได้ก็คือ เผ่ามิงนะครับ เผ่านี้ถือว่าดีใจได้เลยนะครับ และทำ วี สาม ไม่ยากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเงินให้ครบสองล้านห้าแสนก่อนนะครับ แล้วว่าจะฟาร์ม fragment ด้วยนะครับให้ครบ สามพัน ด้วยนะครับ เพื่อจะได้สุ่มเผ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ